ขณะนี้
ค่าตัวเนาะ
ทีมงานช่างแต่ละคนขมักเขม้นวันสุดท้ายแล้ว
เอาสั่งกาแฟมาเผื่อแล้วเหรอ
วันสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ยพรุ่งนี้ก็เป็น
ก็เมื่อกี้ไง
สั่งผิดอยู่แล้วเหรอหรือยังไง
งาน วันประกวดแล้ว
สั่งถูกแล้วแต่ว่าเขาใจนะเฮ็ดบาปฉันฉันก็เริ่มประสวงแต่เสาเลย
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ จะออกมาเป็นยังไงจะไฟไหม้หรือเปล่าจะทันเวลากันหรือเปล่าเนาะนี่ ทีมงานช่างเตรีย้ม
ไม่ทันก็รู้แล ว งานผ้าข้างหลังแล้ว
งานประกวดกระทง สุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นี้นะครับ แต่ละคนโหขยันขันแข่งกัน อันนี้คือตัวอะไรเหรอคร
แล้วถือป้ายอำเภอนะนี่
ู
อันนี้เป็นกราบนะคะ
ป้ายขบวน
กราบกราบ
กราบ
อำเภออะ
กราบนะคะ
โอ้โหอะไรสีชมพูน่ะ ดอกอะไรเหรอ
ดอกเฟื่องฟ้าค่ะอันนี้ใช่ค่ะ
ดอกเฟื่องฟ้า และสีเหลืองคือดอกดาวเรืองใช่ไหมน่ะ
ดอกดาวเรืองค่ะ
โอ้โหเอาดอกดาวเรืองกับดอกเฟื่องฟ้ามาบิด
ใช่ค่ะ เราเอาสีตัดมาคู่กันนะคะ
โอ้ดูสี
และขอบก็คือจากใบทวิวันนะคะ
อืมสวยงามมากสวยงามมาก
มีลักษณะสีแดงกล่ำ
โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอด